สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับรูครับวันนี้นี่ฮะเออขออนุญาตเจ้าของบ้านขออนุญาตเจ้าของบ้านสวยมากสวยสวยจริงๆครับพวงแสดพวงแสดดูครับดูดอกเขาโอ้โหนะครับเขาเลี้ยงเขาเลี้ยงน้องมานี่นี่ครับ สวยมากๆครับสวยมากมนะครับดอกพวงแสดนะครับดูครับสวยจริงสวยจริงนะครับแล้วดูด้านบนนะครับเอ่อทางเจ้าของบ้านเขาบำรุงดูบ้านเขานะครับดูบ้านเขาหลังใหญ่มากนะครับเขาปลูกผลไม้ทุกอย่างอ่ะอ่ะ น้องหมานะครับผูกหลังใหญ่มากนะครับมะม่วงก็ดกนะครับแล้วดูนี่เขาให้เข้ามานะครับหากบอกว่าเ,าเข้าไปในบ้านเลยนะครับเข้าไปในบ้านเลยเอลองเข้ามานะครับโอ้โหสวยจริงสวยจริงสวยจริงนะครับอยากให้เพื่อน <S <S ๆได้เห็นบ้านใครดกแบบนี้บ้างบ้านไหนดกแบบนี้บ้าง นะครับเขาถึงบอกว่าให้หามาปลูกเอาไว้แล้วทําเป็นซุ้มหน้าบ้านอันนี้แกทําซุ้มเอาไว้นะครับทําซุ้มเอาไว้ดูทําซุ้มเอาไว้ดูครับแกทําซุ้มเอาไว้นี่ด้านนี้สวยมากมองเข้ามาปุ๊บโอ้สุดยอดเนี่มองเข้ามานะครับสุดยอดสวยมากมากครับสวยมากมาก นะครับผมก็ไม่เคยเห็นเขาสวยขนาดนี้แล้วไม่เคยเห็นเขาออกขนาดนี้นะครับดูครับสวยไหมสวยไหมโอ้สุดยอดนะครับอึบอืมดูดอกนะครับเต็มเลยเขาปลูกเป็นหลังคาเป็นเพิงไว้แบบนี้นะครับด้านบนไม่มีกลิ่นนะครับ ไม่มีกลิ่นหอมพวงแสดจะไม่มีกลิ่นหอมจะไม่มีกลิ่นเลยนะครับสวยจริงสวยจริงบ้านใครสวยแบบนี้บ้างเออครั้งแรกแล้วเนี่ยครั้งแรกนะครับเห็นแล้วสวยมากนะครับดูความสวยงามสวยจริงๆริงนะครับสวยมากสุดฮึอึ๊บอ,อ,อ,อ่านะครับดูครับแล้วดูา้านบนนะ่ะ ดูด้านบนนะครับดูด้านบนเนี่ยสุดยอดมากเลยนะครับด้านบนเนี่ยดูครับ <c oughs> ไปนูน้น <c oughs> นะครับอ,อ,อยู่ติดกับรั้วบ้านเขาเลยนะครับอยู่ติดกับรั้วบ้านแต่ทางฝั่งรั้วบ้านนะ่ะมันไม่ค่อยมีดอกแต่เข้ามาในบ้านนะเพราะว่าเขาฉีดน้ําทางนี้เนาะเขาก็จะรับน้ําตรงนู้นก็มีอีกพุ่มหนึ่งนะครับมันก็มีอีกพุ่มหนึ่งตรงนี้ก็อีกพุ่มหนึ่ง สวยมากนะครับเดี๋ยวยังไงขอจบคลิปนี้นะครับไวเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ